สวัสดีครับนักเรียนครับพบกับคุณครูอาหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามามองเรื่องของ การแก้โจทย์ปัญหาแบบง่ายๆนะครับ นักเรียนมามองนะครับนะสมมติว่าเขาบอกว่าจงหาผลบวกในหลักหน่วยนะครับเออในผลบวกเลขโดดทั้งหมดของ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับคูณกับเท่าไหร่ครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทั้งหมดส่วนด้วยนะครับ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกแปดบวกเจ็ด บวกหกบวกห้าบวกสี่บวกสามบวกสองบวก หนึ่งนะครับลักษณะนี้โอเคไหมครับนักเรียนบวกเป็นไหมครับเวลานักเรียนทำนะครับวิธีทำของพวกเรา อ่าข้อนี้วิธีทำของเราก็ไม่ได้ยากเลยครับนักเรียนมองครับตรงนี้นะฮะตัวนี้คูณกันนะครับคุณครูเอาเก้าออกก่อนตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นเก้าคูณกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับคูณกับเก้าคูณกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด โอเคไหมครับข้างล่าง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้าบวกกับสองบวกเจ็ดเป็น เก้าบวกกับสามบวกกับหกเป็นเก้า บวกกับสี่บวกกับห้าก็เป็นเก้าบวกตรงนี้อีกก็เป็นบวกกับเท่าไหร่ครับเก้าตรงนี้ก็เป็น แปดบวกกับอะไรครับหนึ่งก็เป็นเก้า เจ็ดบวกกับสองก็เป็นเก้า หก บวกกับสามก็เป็นเก้าแล้วก็ห้าบวกกับสี่ก็เป็นเก้าเห็นไหมครับข้างบนของนักเรียนก็จะเป็น เก้าคูณกับเก้าเห็นไหมครับเก้าตัวนี้กับเก้าตัวนี้ก็เป็นเก้าคูณเก้าคูณกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ข้างล่างเก้า หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวเก้าบวกกันเก้าตัวก็คือเก้าคูณเก้าตามนิยามของการคูณเห็นไหมครับ เก้าถอนเก้า เก้าถอนเก้าเหลือหนึ่งโอเคไหมครับก็เหลือเฉพาะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คูณกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ซึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คูณกับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ก็เป็นพาลินโดรมนะครับนักเรียนลองสังเกตดูนะครับหนึ่งคูณหนึ่งได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่ง โอเคไหมครับสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่ง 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 คูณกับ หนึ่ง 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 หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง ถ้าเป็นสี่ตัว หนึ่ง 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 คูณกับ หนึ่ง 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 ก็มีค่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นผลของพวกเราในข้อนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คูณกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็มีค่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็มีค่าเป็น หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด โจทย์บอกว่าจงหาผลบวกในเลขโดดนะครับ แต่ละแต่ละตัวของเลขโดดเลขโดดก็มีเลขหนึ่งโอเคไหมครับ บวกกับ สอง บวกกับ สาม บวกกับ สี่ บวกกับ สาม บวกกับ สอง บวกกับ หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็น ผลบวก โอเคไหมครับ ผลบวกก็เท่ากับหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกสามบวกสองบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สามบวกสามเป็นหก และตรงนี้ก็บวกกับเท่าไหร่ครับ สี่ หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกหกก็มีค่าเป็น สิบหก เพราะฉะนั้นคำตอบผลบวกในเลข แต่ละหลักนะครับ ผลบวกเลขโดดแต่ละหลักของเท่าไหร่ครับ จากโจทย์เลยนะครับนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนด้วยหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกแปดบวกเจ็ดบวกห้าบวกสี่บวกสามบวกสองบวกหนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ สิบหก ดังคำตอบตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ